สมาคมสถาปนิกสยามในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับบริษัท TTF International จำกัด จัดงานสถาปนิก หกสิบ งานแสดงเทคโนโลยีสถาปัตยกรรม และวัสดุก่อสร้างใหญ่ที่สุดในอาเซียน ครั้งที่ สามสิบเอ็ด ภายใต้แนวคิด บ้านบ้าน Reconsidering Dwelling โดยรวบรวมผลิตภัณฑ์นวัตกรรม และเทคโนโลยีที่น่าตื่นตาตื่นใจจากทุกภูมิภาคทั่วโลกกว่า แปดร้อยห้าสิบ บูธ รวมกว่า หนึ่งแสน รายการ เต็มพื้นที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน ตารางเมตร ขนทัพกันมาประชันความคิดสร้างสรรค์ ผ่านการออกแบบบูธที่สวยงามโดดเด่น พร้อมพรีเซนต์นวัตกรรมวัสดุก่อสร้าง ที่ให้ทั้งประโยชน์และประหยัด นอกจากนี้ยังมีการจัดแสดงผลงานการออกแบบ กิจกรรมการประกวดนิทรรศการ และสัมมนาต่างๆ ที่น่าสนใจอีกมากมาย อัปเดตเทรนด์ตลาดและทิศทางเทคโนโลยีใหม่ๆ ได้ฟรีที่งานสถาปนิก หกสิบ สองถึงเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ณ Challenger Hall หนึ่งถึงสาม Impact เมืองทองธานี